รถ Mercedes-Benz ที่ Benz Metro Phraram สอง มีสีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับ เริ่มกันที่สีแรกนะครับ สีขาว สีขาวนี้นะครับจะมีชื่อว่าสีขาว Polar White ครับ โดยสีขาวคันนี้นะครับจะมีในรถ Mercedes-Benz ของเราเนี่ยเกือบทุกรุ่นเลย สีที่สองนะครับ สีดำนะครับ สีดำเนี่ยจะมีชื่อว่าสีดำ Obsidian Black นะครับ โดยสีดำคันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในรถ Mercedes-Benz เกือบทุกรุ่นเลยเหมือนกันนะครับ โดยสีดำคันนี้ให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็ดุดันไปในตัวด้วย สีที่สามครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ชอบสีดำหรือว่าสีขาว เรายังมีสีอื่นให้ลูกค้าเลือกครับนั่นก็คือสีเทาคันนี้เอง สีเทาคันนี้นะครับจะมีชื่อว่าสีเทา Graphite Grey ครับจะเป็นสีเทาเข้มดุดันเพิ่มความหรูหราให้ลูกกับลูกค้าทุกท่านครับ โดยสีเทาเข้มคันนี้นะครับจะมีในรถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเลย ยกเว้น Mercedes-Benz A-Class ครับ สีที่สี่นะครับ สีนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบสีดำสีขาวหรือว่าสีเทาเข้มครับ เรายังมีสีบรอนซ์เงิน หรือว่าสี High Tech Silver Metallic ครับผม โดยสีนี้เนี่ยยังคงความคลาสสิกของ Mercedes-Benz ไว้นะครับ สีนี้เนี่ยมีเกือบทุกรุ่นในรถ Mercedes-Benz เลยครับผม สีที่ห้านะครับ นั่นก็คือสีน้ำเงินเข้มหรือว่าสี Navy Blue นั่นเอง โดยสีนี้นะครับจะเป็นสี limited ของทาง Mercedes-Benz นะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ต้องการที่จะมาชมสีตัวจริง สามารถมาชมได้ที่โชว์รูม Benz Metro Phraram สอง ของเราเลยนะครับ โดยรถสีนี้นะครับจะมีเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถมาชมสีตัวจริงได้เลยครับผม